ทริปแรกวันนี้เรามาชม ซากเดนของสงครามเย็นนะครับ เป็นลูกระเบิด เศษระเบิดเศษสงครามนะครับที่ อเมริกันเอามาทิ้งไว้ในสปป.ลาวเมื่อ ประมาณ สี่สิบปีที่ผ่านมา ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอามา ปลูกผักนะครับเนี่ย ลูกระเบิดมันจะมีประโยชน์นี่ครับเอามาปลูกผักสวนครัวโอ้พี่น้องบ้านใดเนาะ คือใส่เสื้อคือกันใช่ โอ้พี่น้องมาแต่ไก่แต่นี่มาแต่ใส่เนาะ อย่าออกนอกลู่นอกทางเด้อมื้อนี้ ถือกับระเบิดได้ อ่ามื้อนี้เฮาก็พากันมาเบิ่ง ทุ่งไหหิน นะครับ ซึ่งมี ข้อสันนิษฐานหลายหลายอย่าง นะครับบางคนก็ว่าไหเหล้าขุนเจือง บางคนก็ว่า เป็นหม่องปงศพ นะครับเออ โอ้คันไหเหล้าใหญ่ปานนี้คนกินมันสิบ่เป็นแสนพุ่นบ่ นี่เป็น ทุ่งไหหินทุ่งที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นหลุมระเบิดนะครับ ภาษาลาวที่เขียนอยู่ทางนั้น เพิ่นเขียนว่าหลุมบึ้ม นะครับจากสงครามเย็นนะครับ อินนะครับ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หกสิบสี่ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ ต้นมักซิดานี่บ่ได้เกิดพร้อมระเบิดเด้อ เกิดน้ำหลังซิดาขี้นก นะครับวิวทิวทัศน์ทั้งล่างนี่ก็เป็น นะครับเป็นวิวทิวทัศน์ของ ทุ่งภูเพียงเซียงขวางนะครับ ภูมิทัศน์สวยงามนะครับเป็นทุ่งหญ้าสลับ เนินเขาเตี้ยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลุมบึ้มเหมือนกัน นะครับเฮ็ดให้ ไหเล็กไหน้อยอย่างนี้แตกกระจัดกระจายครับ ตามสภาพของแห้งระเบิด นะครับ บนนี้คือสภาพของ ทุ่งไหหินทุ่งที่หนึ่งนะครับ มี ลอยๆหน่อยนะแต่ว่า ถูกระเบิดแตกเสียหายหลาย สภาพ สมบูรณ์เหลือหน่อยครับ แต่ละลูกถูกระเบิดก็เอียงซ้ายเอียงขวาแตก สะสายอยู่นะครับ นี่เป็นทุ่งที่หนึ่งนะครับทุ่งไหหินทุ่งที่หนึ่งที่ เป็นทุ่งที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งนะครับของทุ่งไหหินที่อยู่บน ภูเพียงเซียงขวางหรือที่ราบสูงเซียงขวางนะครับ บริเวณ ตรงกลาง ของ ทุ่งไหหินตรงนี้ก็จะมีแอ่งน้ำนะครับแล้วก็มีถ้ำ นะครับคาดว่าจะเป็นที่ซ่อนหลบภัยของบรรดาทหารหาญนะครับ นี่ก็เป็นหลุมบึ้มนะครับแต่ว่าเป็นช่วงหน้าฝนนี่ก็ น้ำท่วมนะครับเบิ่งสภาพนี่น้ำเพิ่งลดลงไปนะครับลดลงไป นี่มีหลุมหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่บริเวณหน้าปากถ้ำก็มีอีกอยู่ประมาณสองสามหลุม ซึ่ง ในถ้ำนั้นก็จะเป็นการซุกซ่อนอยู่เพราะนั้นการโจมตีทิ่มระเบิดก็ต้อง พยายามทิ่มลงในบริเวณหน้าถ้ำนี่ให้หนักที่สุดนะครับเพื่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนให้ ปวดตับปวดแก้วหู ให้ทนอยู่บ่ได้นะครับ แต่หลุมข้างหน้านี่น่าจะเป็นหลุมที่มี ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ เบื้องโลดนี่ว่ามันหลุมอุกกาบาตอยู่รัฐแอริโซนานะครับ น้ำยังขังอยู่ประมาณครึ่งหลุมนะครับ เห็นแล้วก็อนาจใจนะครับของ สงครามเย็น ที่เห็นอยู่นี่คือ ทัศนียภาพภูมิทัศน์ของ ที่ราบสูงเซียงขวาง ของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นเวลาช่วงเกือบ ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ลักษณะเป็นที่ราบสูงจริงๆครับเป็นภูเขาเตี้ยๆจำนวนมากแล้วก็ต้นไม้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นทุ่งหญ้าเป็นที่ราบสูงนะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็ สักเกือบ สองพัน เมตรได้นะครับ บริเวณที่เห็นอยู่นี้เป็นร้าน ขายสินค้าที่ระลึกนะครับ ถัดจากเมืองเซียงขวางออกมาสักสอง กิโลเมตรนะครับ สังเกตภูเขาที่อยู่ข้างบนนะครับ ที่เห็นเป็นเนิน ดินอยู่ข้างบนนั้นนะครับทราบว่าเป็น ที่สำหรับจับนกนางแอ่นอันที่เห็นอยู่นี่บนนี้มันเป็น ตลาดไนท์นะครับของเมืองเซียงขวางเนาะ เบิ่งบรรยากาศปานงานบุญพระเวทบ้านเฮานะครับเบิ่ง มีแสงสีมีร้านอาหารมีของขาย นะครับรอบไปก็ปานอยู่ว่ามันอยู่ดีเมืองอุดรพุ่นละ นะครับของกินมีสารพัดอย่างครับมีปิ้งแบะมีปลาบีคิวมี ลาบเลือดเป็ดมีคนต่างชาติมาโต๊ะนั่งเนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายครับแต่ละเต็นท์ก็ เบิ่งอาหารแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านครับเดินสำรวจมาแล้วมีเลือดแปลงเป็ดก็มีนะครับ นักท่องเที่ยวต่างๆแต่ทั้งคนพื้นเมืองก็เริ่ม ทยอยเข้ามานะครับ แสงสีก็ถือว่าโอเค บนภูเพียงเซียงขวางแห่งนี้นะครับ โอ้ห้านนี่ขายทุกอันทุกแนวเด้อนี่ปิ้งสารพัดปิ้งอยู่นี่ ปิ้งทุกอย่าง มีลาบมีเพียมีหยังโอ้ยส่วนสุแนว มาเมื่อวานนี่บ่ได้กินมื้อนี้มาใหม่เบิ่งเอารสอยากแห้งหรือบ่อยากซ้ำใดเอาน่ะไป อยากคักอยากแน่ เออ อันนี้มัน มันปิ้งแบ่เนาะตัวนี้เนาะปิ้งแบ่ อันนี้ปิ้ง หอน้ำหม้อตัวนี้ <laughs> หอน้ำหม้อ ห่านทั้งในเพิ่นก็ห่านบากใหญ่ ของหากินยากเด้อนี่เด้อ อืมบ่ได้หากินง่ายๆมามื้อวานนี่มันคือบ่มีมื้อวานนี่ มันหมดบ่
นี่บ่
เออแบ่นี่
มันมันมันบ่แม่นมันหมดเนาะมันเขาซื้อบ่ได้ไทยทางนอกเขาเจ้า
โอ้ซื้อ
อันน่ะเกี่ยวเข้าเด้
อืม โอ
ส่วนหลายแล้วมีแต่อยู่ทางนอก
้เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ว่างเวียกเนาะ
บ่ทันบ่ว่างเวียกบ่ทันเอามาส่ง
เออบ่ได้เอามาส่ง
แต่เมื่อวานนี้ยังมาส่งเมื่อสี่โตข้ามนี่ส่ง
อืมอืม ก็เลยหากระไดมื้อนี้เนาะ
แม่นแหละ
ในปีงโอ้เป็นบุญปากได้มื้อนี้เนาะ
เนาะ ตัวนี้เลยหายาก
<laughs> เออแม่นบ่หายากอยู่อันนี้
หาหาง่ายเด้แต่ว่าเขาจะเอามาปิ้งมานั่นมันก็บ่อยากปิ้ง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หัน ใส่ของอยู่ในลาวเฮาบ่หรือว่าของมาแต่ไทย
ของลาวเลยของบ้านนี่เองเลย
ของลาวแม่นบ่เพราะว่าไทยเดี๋ยวนี้เพิ่นห้ามตัวกฎหมายเพิ่นโอ้รุนแรงเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โอ้
อยู่ลาวอยู่ลาวบ่มี
แล้ววันนี้เฮา เฮาได้เอาไปส่งจีนส่งเวียดนามบ่อันนี้ ได้กินในนี่กับ
มีแต่นี่แหละ
กับบ่พอแหละเนาะในประเทศเจ้าของ
บ่ก็บ่พอแล้ว แม่น
มันก็มีแต่ลาวสูงนี่มันกินมีแต่เซียงขวางซ้ำเหนือนี่มันบ่กินลาวใต้เขาเจ้ากินบ่
กินหมดกิน
ลาวกลางกินบ่
โอ้ยเรากลางแห้งมาก
กินสิ แห้งมักโอ
นะ
้
มีแต่ว่าผู้เรือนมัน
อืม
เล็กแค่นะมีเครื่อง
นึกว่าทาง ทางลาวสูงมันเหนือมันหยัง
แม่ตาที่ซีไหมซีไหม
บ่ปนละ
แล้วก็ซี
<laughs> เอาแต่แบบเพียวๆนี่ละเออ
ซีไหม เยอะยี่ซี
หลังจากที่นอน พักที่เซียงขวางแล้วนะครับตื่นเช้ามานะครับทริปแรกวันนี้เรามาชม
เอามาชม
ซากเดนของสงครามเย็นนะครับอ่า เป็นลูกระเบิด เศษระเบิดเศษสงครามนะครับที่ อเมริกันเอามาทิ้งไว้ในสปป.ลาวเมื่อ ประมาณ สี่สิบปีที่ผ่านมานะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นของเอกชนนะครับไม่ใช่ของรัฐนะครับ ที่ไปเก็บมานะครับแล้วก็เอามาทำรั้ว ทำรั้วโชว์ไว้นะครับ ที่นี่อากาศหนาวเย็นมากนะครับสังเกตจาก ต้นคริสต์มาสนะครับ มีสีแดงขึ้นมาพอสมควรแล้ว นะครับ เป็นเศษระเบิดที่ทำงานแล้วนะครับแล้วก็ไป ขุดไป มาเก็บสะสมไว้นะครับเป็นตัวที่ระเบิดแล้ว แต่เอามาผ่าเก็บไว้นะครับ นี่เอาไว้ทำรั้วมีประโยชน์นะครับสังเกตไม้ก็เยอะมากนะครับดูหลังคา นะครับหลังคาเราเป็นไม้แผ่นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะครับ มีนักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆนะครับมาจาก ไทยแลนด์ นะครับมาแวะชม สังเกตหลังคานะครับดูดูไม้นะครับ บ้านหลังนี้ดูแผ่นฝาบ้านแต่ละแผ่นนะครับ ใหญ่โตมโหฬารมาก
แปดแปดไป
นะครับ คุณเจนี่เป็นเป็นเจ้าของบ้านนะครับเก็บ เก็บค่าเข้าชมค่าเข้าชมคนละกี่พันครับ
สิบพัน
คนละสิบพัน นะครับ นะครับมีเด็กๆลาวสูงนะครับเล่นกันตรงนี้เป็นลานเล่นของ ชุมชนนะครับ ดินชุ่มชื้นนะครับเมื่อวานนี้มีฝนตกลงมา ดูรายละเอียดนะครับนี่เป็น สภาพด้านในของลูกระเบิดก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่นะครับเป็น
อันนี้ฝาครอบ
ล็อกที่เขาเก็บ ดินปืนและก็เศษ เศษวัตถุที่มันทำอันตรายนะครับ
มีห้องน้ำอยู่นั่น เปิดห้องน้ำไปเพื่อนเนี่ย
ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอามา ปลูกผักนะครับเนี่ย ลูกระเบิดมันจะมีประโยชน์นะครับเอามาปลูกผักสวนครัวทำ มีประโยชน์นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะไม่เคยเห็นกันนะครับ นี่ยังมีเศษที่ อยู่ ตามข้างเล้านะครับ นี่กองไว้อยู่นี่มีเยอะพอสมควรเอามาทำเป็น เสาบ้านก็ได้นะครับเอามาทำเสาบ้านแต่นี่ที่เห็นนี่เป็นเครื่อง เครื่องโม่นะครับเนี่ยโยกเครื่องโม่แบบโยก นะครับโม่แป้งโม่ข้าวนะครับเอาไปทำขนมจีนทำอะไรได้นะครับนี่คือสภาพภายในของ ลูกระเบิดเก่านะครับนี่แหละครับ ซากเรียนสงครามนะครับกว่าจะยุติได้ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับก็เป็นอย่างที่เห็นนี้ ส่วนจะยังเหลือที่จมอยู่ในแผ่นดินอีกมากน้อยเท่าไหร่ก็ยัง มีการขุดค้นต่อไปอยู่นะครับ หมูสามตัวนะครับหมูติดแอก ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะนะ ทำไมเราสามตัวเป็นแบบนี้ เป็นอะไรกัน นี่คือภูมิปัญญาของคนลาวสูงนะครับที่ เลี้ยงหมูแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันไป ขุดดินไป พังรั้วบ้านของคนอื่นนะครับมันก็จะเดินหากิน ตามถนนหนทางไปนะครับแต่ว่ามันจะไม่ไปขุดดิน กินโน่นกินนี่ของเพื่อนบ้านนะครับ เรามาจบทริปนี้นะครับด้วยการแวะถ่ายภาพนะครับที่ จุดชมวิวสวยงาม ซึ่งเราเดินทางมาจากเซียงขวางนะครับที่จะไปหลวงพระบาง จุดชมวิวจุดนี้อยู่ระหว่าง เส้นทางที่เข้าใกล้เมืองคูนนะครับเป็นช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น นะครับเราได้ชมทัศนียภาพของสายหมอก ที่สวยงามนะครับซึ่งเราต้องขับรถ อ้อมเส้นทางด้านหลังลงไปเป็นถนนเล็กๆข้างล่างนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมผลงานของเราและขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับสำหรับท่านที่ กดติดตามผลงานที่กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราตลอดมาขอบพระคุณครับ